อ่ะ พีเอฟดูจอหรือยังเพื่อน
เฮ้ย
เอามา เดี๋ยวเริ่ม เดี๋ยวเริ่มจากกูก่อนนะ กูกดไปแล้วประมาณสามสิบโลอ่ะ เพราะตอนเนี้ยมันเหลือห้าสิบเจ็ดแล้วอ่ะ ไป ได้เวลา เอาตัวละคร ซึ่งจะได้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องแบบรุ้นดูอีกที ไป อันนี้โลที่สี่สิบ เพราะว่ากูกดจากครั้งที่แล้วเอาไว้ไง โอ้โหเฮีย
เออ
ไอ้เหี้ยคือมึงให้ตัวละครกูก็ได้ คือกูจะได้เอาเศษไปแลกไอ้เหี้ย เอาไปห้าสิบ เป็นยังไง โอ้โห ตัวละครวะ เออ มันต้องอย่างนี้ อ่ะหกสิบ
มึงไม่แลกไปเลย
เชี่ย ไม่มาเลยวะ เจ็ดสิบ
เงอละตี
โอ้โห อ่า เชี่ย แปดสิบอะนะ เออเหี้ยมา แต่ว่าจะหลุดไหม เฮ้ย กูมีการันตีป่าวะ ไม่ดิ เออ กูไม่มีการันตีเพราะว่ากูเปิดวีเวียนไปแล้ว อ่ะเฮ้ย <laughs> นี่ไงเพื่อน กายภาพ
นี่ไง damage กายภาพเป็นตัวเลยมึงไง
ไอ้เหี้ยเด็กกูมาตา ไอ้เหี้ยมัน
นี่ไง damage กายภาพที่มึงอยากได้นะ
มันเอาคุ้มแน่เลย <laughs> มันยังไง อ่ะ หกใช่ปะ แป๊บเอียโอ้โห <laughs>
เสีย
ยี่สิบออกมาหกสิบแม่ง เฮ้ เศร้าเฮ้
ยินดีด้วย
สิบโล มาไหม โอเค กูเห็นอนาคตแล้วเพื่อน กูเห็นอนาคตละ กูเชื่อว่าแม่งเอากูสุดลำ นะ เอ๊ะ กูว่ากูเห็นอนาคตว่ะเพียบ คือมัน คือมันคงจะเห็นเพชรกูเยอะหรอมั้ง เออ มาเลยแบบ เฮ้ย นิดหน่อยนะ
ดองไว้เยอะไง
อะไรอย่างงี้
ดองไว้เยอะไงแบ่งให้เอาใช้จ่ายกันบ้าง
เออ เนี่ย work life work life balance นะเพื่อน feel feel คงแบบ เฮ้ย นิดหน่อยนะ แต่ใจหน่อย เฮ้ย เฮีย เฮีย เฮียแบบมีเยอะแล้ว มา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  มันคงจะ feel feel นั้นอะดูสภาพละ อ่ะ กูว่าใช่แหละ อีกแค่สามสิบโลเนี่ยเนี่ย ไม่ต้องสืบอ่ะ
เอาครบเลยเหี้ย
นั่นอ่ะดูดูดู มันเอากูคุ้มกูพูดเลย
เอาครบเลย
แบบเฮีย เฮีย
เอาครบเอาคุ้มเลยมึงเนี่ย
อุ้ย feel feel แบบเฮ้ยเฮียเฮ้เพชรเฮียนี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะน่าน่านิดหน่อย คืนทุนหน่อยเอออะไรเงี้ยกูว่าใช่
เดี๋ยวมาคืนทุนนะ
<laughs> สำหรับเขาอะคืนนี้ เนี่ยกูโดน กูโดนสุดอะ กูขอเบิ้ลได้ไหมโอเค
この件は
ไปไปเลย
我が心のごと。
เอาไป เอาไป W Engine ก็คือกูโดนการันตีนะอันนี้โดนกูโดนลึกสุดเลย ต่อไป นี้ มา สิบโล คือ คือกูโดนตัวละครไปหนักอะคือ คือกูขอ W Engine หน่อยได้ไหมอะ เนี่ย คือกูโดนไปเยอะแล้วอะเพชรกูมัน มันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะเฮียมันเฮียกูคือกูก็ดองตั้งหลายแพทเลยนะเว้ย
เออก็ดองดองบ้างไปก็เลย
เฮ้ยมาว่ะโอเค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 
ดีเลยนะ
สามสิบโล ซึ่งจะหลุดไหม กูลบ
เฮลฟอร์กี
กูลบเกมทันปะ
ไม่ทันแล้วมั้ง
กูลบเกมทันปะไอเนี่ยไอ้เหี้ย
ยินดีด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย คือมันเอากูสุดอะ
ไม่หลุดเลยอะ
หลุดสุดโคนเลย
หลุดทุกตู้ไอ้เหี้ย
หลุดหลุดทั้งตัวทั้งตัวละครทั้ง W อะ
เหี้ยเหี้ยแหละไอ้เหี้ยสิ่งที่กูทำให้กูเลิกเล่นเลยไอ้เหี้ย ลาก่อนเลยไอ้สัตว์ กู หลุดเจนโดหลุดเจนโดไม่ว่าไอ้ที่หลุด W Engine กูร้องเลย
เฮีย สามสิบแล้วอะ คือเพชรกูก็ดองมาตั้งนานอะแต่ว่าจะจะหมดในนี้รอบเดียวเลยมันก็เออเฮีย
เฮ้ย
ก็เลยมันจะเป็นอย่างนั้นนะ
สี่สิบ เออ เอาวะเอาไปเอาไปเอาไป เดี๋ยวไว้เก็บใหม่ก็ได้เฮีย
ได้เติมรายเดือนไหมเนี่ยอันนี้หรือว่าไม่ได้เติม
ฮะ
ได้เติมรายเดือนนะเติมเสร็จ
รายเดือนเพื่อนแต่ว่าเติมเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้ว
อืม
คือมันเอากูสุดอะ
จริงๆรายเดือนถ้าเติมแบบ เยอะอะ เติมผ่านเว็บดีกว่าคุ้มกว่า
มา โอเคมาละ กูเหลือกี่โลวะกูเช็คกัน
ยินดีด้วย ยินดีด้วยไป
เฮียกูท้ออ่ะ ไอ้เฮียจากสองร้อยกว่าโลอ่ะ
โอ้
กูเหลืออยู่เจ็ดสิบโลอ่ะกูจากประมาณสองร้อยแปดสิบโลอ่ะ เออเกมดีเออเกมดีเกมดี
อร่อย
เออเฮียถือว่าอุดถือว่าอุดหนุนแล้วกันเฮีย
ยังไงล่ะไอ้เหี้ยฮอนไกว่าหนักแล้วเกมเหี้ยนี่หนักกว่าอีกไอ้สัส
เฮีย rate rate แม่งสุดยอดเฮีย กูก็เข้าใจแหละว่าแบบคือมันเป็นตัวตัวแบบที่แบบคนเขาไฮกันอะไรก็แบบเฮ้ย rate นิดหน่อยนะเออนิดแบบ กูก็ไม่รู้นะว่ามันมีการปรับ
ไม่ละมึง
rate อะไรหรือเปล่าอ่ะแต่
<laughs> นิดนิดไม่ละมึงเลย
เฮีย คือมันควรจะต้องออกก่อนแบบสักคือสักนิดก็ยังดีอ่ะเฮียแต่ก็เออน่าจะนั่นแหละ
ขนาดตอนเล่น Star Rail กูยังไม่หลุดเยอะขนาดเนี้ยไอ้เหี้ย
เออไอเนี้ยคือคือกูโดนสุดโคนอ่ะ กูหลุดได้
ไอ้
เนโกมาตะมาแล้วมันก็เอากูอีกแปดอีกแปดสิบโลอ่ะคือมันเอากูสุดเลย
ไอ้อาวุธประจำตัวเนี่ยสิ่งที่แม่ง แม่งเป็นสิ่งที่แบบ ไม่เคยหลุดเลยไอ้เหี้ยในฮอนไกอ่ะ
อาวุธประจำตัวเนี่ย
ถึงหลุด
มึงไม่ควรหลุดนะจริงๆอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย
จึง จริงแม่งแม่งแย่มากเลยเหี้ย
มึงควรจะการันตีไอ้เหี้ย
เพราะมันสุดที่แปดสิบอะ
คือ
การันตีเกมอื่นมันเจ็ดสิบเองอะเกนชินกับอะไรเกนชินกับฮอนไกแค่เจ็ดสิบเองอันนี้แม่งล่อไปแปดสิบไอ้สัส
เออ ไอ้เหี้ย
มันไม่ควรจะหลุดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยที่ไม่คือถ้าให้พูดตามตรงอ่ะคือมันควรจะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไปด้วยซ้ำเลยเว้ยคือคนเขาเติมตัวละครไปแล้วอ่ะคือถ้ามึงจะให้หลุดไอ้นี้อีกคือมึงก็ไอ้นี่เกิน คือแบบ เฮียนั่นแหละเอาไปละไปละไปละ ก็คงได้แต่บนนะเฮีย
เออร้องเหมือนกู ร้องเหมือนกูวันนั้นแหละ